ใช้ตังค์แล้วต้องหา เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ล้างตัว
ล้างตัวก่อน
อ้าวเปิดได้ไหมเนี่ย เปิดฝั่งนู้นลูกเปิดฝั่งนู้นฝั่งมีน้ำ
แล้วเปิดได้ไหม
เอายืนดิยืนด้วยกันถ่ายรูปดิเอาหนึ่งสองปินอยู่กลาง เอาหนึ่งสองสาม ไป ฟานฟานมานี่ก่อนมาใส่ยางก่อนลูก เรียกน้องมาใส่ยางก่อน หันษา ไอ้
บ่ยอมหัน
ละ เอาละ อีละ ลาบังหยาง ลามวนมา โจ้ขี้โพนอ่ะ จ้า
มันต้องเอารุ่นยางได้เนี้ยไปปล่อยนะ นี่รุ่นนี้
นี่นี่วันน้อยๆนี่ว่ะ
ยางได้ละ เออเอามาปล่อย
เอ้ามันมาสาดมิดน้ำใส่น้อง <laughs> เอามาเนี่ยเอ้า
แต่น้ำไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ลอยตอนลอยต้องต้อง
อืม
น้ำเป็นเขียวเนาะ
ถึงว่าไม่
บ่ค่อยล่างเท่าไหร่วะ